เพื่อนเพื่อนจ๋าถึงพัทยาแล้วค่ะ มาร้าน ขายผลไม้
สองโลใช่ไหม
เอาสองโลเลยจ้ะ
มีให้เราสองโล
องุ่นองุ่นองุ่น นี่เขาแกะเรียบร้อยแล้วค่ะเขาแกะเรียบร้อยแล้ว
หวานนะ สุมาลีหวาน แต่นู้นไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เล็ก
ลองกองลองกองค่ะ มังกรมังกร เอาทุเรียนด้วย
เอาอย่างแพ็คด้วย
เอาลูกจ้ะ เอาลูก
มีมันมีสุกแค่นั้นนะคือ มีดิบ
อ๋อมันยังไม่สุกเหรอ
เออ อ่ามีสุกแค่นั้นนะครับเอาไปแค่นั้น
ไปเลือกมาเลยจ้ะลูก ลูกลูกสวยๆหน่อย อุ้ยพี่เลี้ยวเพื่อนเพื่อนทุเรียนเยอะแต่ทุเรียนยังไม่สุก <laughs> ทุเรียนยังไม่สุกเพื่อนเพื่อน อยากกินไหมอยากกินไหมเพื่อนเพื่อนจ้า
แกะ แกะก็ได้แค่
ฮะ
สี่หัวได้มั้ง อันนี้ก็เหลือแค่นี้เอาไปหนึ่งคนมาไหนจ๊ะ
อืมทุเรียนทุเรียนจ้ะทุเรียน
นี่ไม่ถามว่ามันสองร้อยสี่สิบจ้ะ
ร้านแกใหญ่ใหญ่เพื่อนๆมีมีมีผลไม้เกือบทุกอย่าง
ร้อยสี่สิบบาท
กินไปแล้ว กินแก้มดื่มไป